ครับนะ สรุปแล้วผมก็ไม่ได้ลงหมายบ่อตรงเกาะลอยนะครับนะเพราะยืนดูประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆมีปลาจิบน้ำอยู่สองครั้งผมมองว่าปลายังไม่หนาตัวนะครับนะ ครับแล้วก็มีรอยคนตกเยอะอยู่เหมือนกัน นะผมก็ย้ายมาตกบ่อตรงข้ามสระนปชนะครับนะประจันตคามนะข้ามทางรถไฟมาก็จะมีอยู่ สระหนึ่งครับสะพานสองเขาเรียกกันสระสะพานสองเนาะนี่ครับหมายครับ บรรยากาศรอบๆนะครับนะเผื่อนะท่านใดติดตามผมเรื่องหมายอยู่นะครับนะนี่เลย ครับ มันก็จะรกหน่อยนะครับนะสระนี้ไม่ค่อยมีคนมาตกนะครับนะนี่ครับสภาพหมายผมก็ชอบแบบนี้นะครับนะลุยๆบุกๆหน่อยครับคือเตียนๆแล้วไม่ไหวไปเก็บของเก่าเขานี่ครับ มาดูกันนะครับนะว่าจะมีตัวหรือเปล่าแต่ผมมายืนมองดูก็มีชะโดขึ้นอยู่ครับแต่ก็ไม่หนาตัวเหมือนกันนะครับนะ ถ้าปลาเล็กไม่กวนนะครับนะยังไงผมว่าหมายเนี้ยมีตัวให้นะเห็นแน่ๆมาเดี๋ยวมาชมกันนะครับบรรยากาศนี่เลย คือมันน่ามีมากครับปลาช่อนอย่างเงี้ยไซส์ดูแล้วนะเพราะตลิ่งเป็นอย่างเงี้ย คือยังไงก็น่ามีปลาช่อนใหญ่ๆนะไซส์สวย โอเคนะครับนะ ถ้าหมายนี้ไม่เข้าเดี๋ยวผมจะย้ายต่อไปหมายเก่าผมนะครับนะหมายคลิปแรกของผมเลยนะครับ หมายเนี้ยผมยังไม่ไปห้าปีแล้ว ถ้าหมายนี้ไม่ไม่ work นะผมต้องไปต่อโอเคเดี๋ยวชมกันต่อนะครับนะ